สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับหาเรื่องกินวันนี้ <laughs> เป็นอีพีที่อะไร่วะอีพีสามอ่อีพีสามแล้วกันเอ่อมาวันนี้กันมาพร้อมกับนี่เลยคาสเบิร์กเนะาะคาสเบิร์กตัวนี้เป็นคาสเบิร์กเอ่อกลีนเนอร์กลีนเนอร์กลีนเออเนะาะคาสเบิร์กกลีนเนอร์กลีนเดนนิสไพรลิสเตอร์อ่าซึ่ง คาสเบิร์กตัวนี้เป็นคาสเบิร์กที่ผลิตมาสำหรับคนที่กินเบียร์แล้วยันแบบตุย้ยหรือว่าแบบโบยอยากให้มันมีน้ำตาลนะนะเนาะซึ่งตัวนี้เป็นเป็นเบียร์ที่พวมีน้ำตาลเอามาลองกันเลยว่ากินมันชิเป็นจังไงร,รสชาติชีเป็นยังไงตัวเป็นขวดนี่อ่าหอม กินยักษ์แหงๆนิดน,นึงไปกินแบบเตะๆดังแหงเนาะกินแหงดีกินแหงดีอามาเบิ่งสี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 กินแหงดีีในนี้เบิ่งสีเบิ่งสีอ๋มๆๆๆๆๆอมีฟองอากาศอะไรอีกมุนแบบติ๊ยๆ อ่าเบิงซีกินแหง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 หลายกินแหงหลายคอสเปิร์ตัวนี้กินแบบเตยดำบบูบๆเลยอ๋อแต่ไาลองซีมฟองอืมด้วยความที่มันเป็นเบียรที่โบมีอ่าไขมันเนาะแต่ว่าน้ำตาลต่ำ ไขมันอิ่มตัวกับบมมีไขมันแบบทั่วไปกับบมีตัวน,นี้เนาะมันจึงให้มันมีความหอมของเบียร์น้อยลงกว่ากว่าเบียร์เบียร์ลาวทั่วไปเนาะเดี๋ยวมาชิมรสชาติของเนื้อเบียร์กันเออกา นุ่มๆเลยเฮ้นุ่มๆอืมนมนมนมแต่นุ่มดีแต่รสชาตินั่จะแต่ว่ารสชาติเรื่องเรื่องนุ่มนี่นุ่มแต่ว่ารสชาติแบบแข็งๆหน่อยหนึ่งเนอะแบบคือกับกินมาเลยคล้ายๆแบบกินเข้าไปมันเตลี่เลย เดี๋ยวต้องลองมดขวดซะแล้วนะสำหรับผู้ใดที่แบบกินเบียร์ยันอ้วนเนาะตัวนี้เลยไขมันต่ำคาร์โบร์กเนาะนุ่มดีทุกคนนุ่มๆตัวนี้ตัวขวดนี่ สักหลายเซีเย็นๆแบบนี้แล้วก็มันจะมันจะมีฟองอากาศออกหลายเวลาเขาเย็นมันจะมีฟองอากาศอากาศอากหลายขณะเซียเย็นๆนี่นี่เซียเย็นมันแก้วแบบนี้ออกมาเลยเนาะเพื่อให้เอาแบบเวลาเขากินมันจึงบ่มีแก๊สในกระเพาะหลายเนาะเอาทีนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเนาะกับโบได้มีอย่างมาเว้าสู้ฟังหลายเนาะหลายๆคนก็น่าจะเคยกินแล้วแต่ว่าสำหรับผูใ้ใดบ่เคยกินก็ลองมาลองรสชาติดีเบิ่งเด้อร์สำหรับคาวส์เบิร์กของบงริษัทเบลาว <c oughs> เดชสำหรับคลิปนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนแล้วกันนะเอาไว้พบกันคลิปหน้าว่าสิเอาตัวใดมารีวิวมาซีมให้ทุกคนได้งู้ด้กันะฮะไปพบกกันไปสบายดี